คำว่าจบไม่มีความหมายอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่การสู้เพื่อเอาชัยชนะ แต่มันคือสงครามเพื่อทำลายล้าง และเมื่อมันมาถึงจุดที่ศักดิ์ศรี ความแค้น และความเจ็บปวดมาปะทะกัน ในกรงเหล็กขนาดยักษ์ ที่นรกกำลังรอพวกเขาอยู่ข้างใน และผมกำลังพูดถึง นรกในกรงเหล็ก Hell in a Cell Hell in a Cell แมตช์มวยปล้ำอาชีพประเภทกรงเหล็ก ที่มีจุดเด่นคือโครงสร้างกรงเหล็กขนาดใหญ่ รูปทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ที่ทำมาจากตาข่ายเหล็กลวดลายโซ่ที่ครอบคลุมทั้งเวทีและบริเวณรอบๆ โครงสร้างของกรงเหล็กนี้มีอยู่ สอง เวอร์ชัน ในเวอร์ชันดั้งเดิมตัวกรงจะมีความสูงถึง สิบห้า ฟุต และหนักประมาณ สอง ตัน ต่อมาได้อัปเกรดให้แข็งแกร่งและใหญ่ขึ้น โดยมีความสูงถึง ยี่สิบ ฟุต และหนักถึงประมาณ สี่ ตัน ซึ่งมันต่างจากแมตช์กรงเหล็กทั่วไปอย่าง Steel Cage ตรงที่ Hell in a Cell นักมวยปล้ำจะไม่สามารถออกจากกรงได้ หากไม่ทำลายโครงสร้างของกรง เพราะทางเข้าออกเพียงทางเดียวของแมตช์นี้ก็คือประตูกรง แมตช์นี้การตัดสินหาผู้ชนะจะใช้วิธีการนับสามหรือให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้บนเวทีเป็นหลัก และที่สำคัญเลยคือ แมตช์นี้ไม่มีกฎการถูกปรับแพ้ฟาวล์ ไอเดียของแมตช์นี้ถูกคิดโดยคุณจิมคอนเนตโดยเขาอธิบายไว้ว่าแนวคิดนี้เป็นการผสมผสานระหว่างกรงเหล็กที่ล้อมรอบพื้นที่ส่วนใหญ่ของขอบเวที และกรงเหล็กที่ใช้ในแมตช์ War Games ของสมาคม National Wrestling Alliance หรือ เอ็น ดับเบิลยู เอ และ World Championship Wrestling ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ซึ่งเป็นกรงที่มีหลังคาครอบอยู่ด้านบนอีกด้วย และในวิดีโอพอดแคสต์วิดีโอหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบห้า คุณวินรุโซเจ้าพ่อไอเดียมวยปล้ำนับพันแต่ work อยู่นับหยิบมือกล่าวว่าคอเน็ตน่าจะเป็นคนที่คิดแมตช์นี้ขึ้นมาก็จริง แต่ชื่อ Hell in a Cell อ่ะมันมาจากผมเอง ซึ่งทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ได้ให้เครดิตว่าแมตช์นี้มีแรงบันดาลใจมาจากแมตช์ที่มีชื่อว่า The Last Battle of Atlanta ซึ่งดูๆแล้วมันก็คล้ายกันจริงๆนะฮะ เหมือนอย่างกับ Hell in a Cell มันจะจัดขึ้นในฐานะแมตช์สุดท้ายที่ชี้ชะตาของคู่ปรับที่มีเรื่องราวยาวนาน และเข้มข้นมาตลอดหลายเดือน นี่จึงถือเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ทรงเกียรติและสำคัญที่สุดของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แมตช์นี้เกิดขึ้นครั้งแรกในศึก Bad Blood in Your House เดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และนับตั้งแต่นั้นมาได้มีการจัดแมตช์นี้ขึ้นมาแล้วทั้งหมดถึง ห้าสิบสาม ครั้ง ตลอดหลายยุคหลายสมัย มีนักมวยปล้ำมากมายที่ได้ไปสัมผัสกับนรกในกรงเหล็กนี้ บางคนเข้าไปบ่อย จนชื่อของเขากลายเป็นภาพจำที่แค่พูดถึงแมตช์นี้ก็ต้องนึกถึงชื่อเขาขึ้นมา
W W F SummerSlam, Heart and Soul.
ในคืนของ SummerSlam ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อชอนไมเคิลส์รับหน้าที่เป็นกรรมการพิเศษในแมตช์ชิงแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ระหว่าง The Undertaker และ Bret The Hitman Hart แต่แล้วความแค้นก็ได้เริ่มต้นเมื่อชอนที่ตั้งใจจะใช้เก้าอี้เหล็กฟาดใส่เบรตฮาร์ตแต่พลาดไปโดนกับบาลของ Undertaker แทนส่งผลให้เบรตฮาร์ตคว้าแชมป์เส้นนี้ไปครอง ความโกรธที่เดือดจัดราวกับไฟนรกทำให้ทั้งชอนและ Undertaker ต้องมาปะทะกันเพื่อสะสางเรื่องราวในแมตช์ที่ไม่มีใครยอมใครที่ Ground Zero in Your House แต่แมตช์นั้นก็ไม่สามารถหาผู้ชนะได้เพราะทั้งคู่สู้กันจนกรรมการไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อีกต่อไป ทีมงานจึงตัดสินใจสร้างแมตช์พิเศษที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นก็คือ Hell in a Cell กรงเหล็กขนาดยักษ์ที่ปกปิดทั้งเวที และพื้นที่รอบข้างเพื่อให้ทั้งสองคนได้สะสางความแค้นกัน โดยไม่มีทางให้หนีได้ และนี่ก็คือจุดกำเนิดของ Hell in a Cell ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในศึก Bad Blood in Your House ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่เรื่องราวของ The Undertaker ยังซับซ้อนยิ่งกว่านั้น ย้อนกลับไปก่อนในศึก In Your House สี่ Revenge of the Taker Undertaker ได้ไปทำร้ายอดีตผู้จัดการอย่าง Paul Bearer จนหน้าของเขาเสียโฉม ต่อมาพอลจึงเปรียบเทียบเหตุการณ์นั้นกับไฟไหม้ครั้งใหญ่ในอดีตที่เผาทุกอย่างในชีวิตของ Undertaker ทั้งบ้าน พ่อแม่รวมถึงน้องชายต่างแม่ ที่ใครๆก็เชื่อกันไปว่าได้ตายลงไปแล้ว แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น พอลแบเลอร์ประกาศให้โลกรู้ว่าเขามีหลักฐานที่จะเปิดโปงความจริง และความจริงนั้นก็คือเคนน้องชายที่ยังมีชีวิตอยู่ และรอวันกลับมาชำระแค้น เคนยังไม่ตายและถูกเลี้ยงดูโดยพอลแบเลอร์มาตลอด ตอนนี้ไฟแค้นในใจของเขากำลังจะปะทุ และเคนพร้อมจะมาปรากฏตัวใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพื่อลาก Undertaker สู่ขุมนรกที่เขาสมควรได้รับ เมื่อพูดถึงพี่น้องคู่นี้ตลอดเวลากว่า สิบ ปีที่โลดแล่นอยู่ในสมาคมนี้ด้วยกัน พวกเขาผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย บางช่วงก็เป็นพันธมิตรที่น่าเกรงขาม บางช่วงก็เป็นศัตรูที่พร้อมจะลากกันลงนรกไปเอง และสุดท้าย โชคชะตาก็พาพวกเขากลับมาห้ำหั่นกันอีกครั้งใน Hell in a Cell สองพันสิบ มันไม่ใช่แค่ศึกชิงแชมป์ แต่มันคือศึกสายเลือดระหว่างพี่น้อง ที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีและพลังแห่งความมืด เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อเคนแชมป์โลก World Heavyweight ได้ไปทำร้าย Undertaker จนเขาเข้าสู่ช่วงสภาวะไร้สติ พร้อมทั้งขโมยพลังของพี่ชายของเขาไปอีก ด้วยเหตุนี้เคนจึงสามารถครองความเหนือชั้น เหนือ Undertaker ได้มาตลอด และเมื่อถึงศึก Night of Champions ปี สองพันสิบ เคนก็สามารถป้องกันแชมป์โลกเส้นนี้ในแมตช์ No Holds Barred กับพี่ชายของเขาได้สำเร็จ แต่แค่นั้นมันยังไม่พอ เคนต้องการจะกำจัดพี่ชายของเขาให้สิ้นซาก เขาจึงท้าทาย Undertaker ให้ไปเจอกันที่นรกในกรงเหล็ก แมตช์ที่ Undertaker เป็นผู้วางรากฐาน และเป็นแมตช์เดียวกันที่เคนเปิดตัวเมื่อ สิบสาม ปีก่อน ทั้งหมดมันเหมือนโชคชะตา นรกที่สองพี่น้องเคยสร้างไว้ กำลังจะรอกลืนกินอีกครั้ง แต่เรื่องมันยังไม่จบเพียงแค่นั้น ในศึก SmackDown วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พอล แบเลอร์ผู้จัดการที่ Undertaker เคยไว้ใจมากที่สุดได้กลับมาอีกครั้ง และในครั้งนี้เขาเลือกจะอยู่เคียงข้าง Undertaker ซึ่งนั่นส่งผลให้ Undertaker ได้พลังกลับคืนมา จากศึกชิงแชมป์มันกลายเป็นศึกสายเลือดจากความแค้นกลายเป็นมหากาพย์ของพี่น้อง เมื่อกรงเหล็กลงมา และประตูถูกล็อกมีเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นที่จะได้ก้าวขาออกมาจากกรงเหล็กนรกนี้ ศึกชิงแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของเข็มขัดแชมป์ แต่มันกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี และชีวิตส่วนตัว เรื่องราวเริ่มร้อนระอุมาตั้งแต่ศึก Unforgiven ปี สองพันสอง เมื่อบร็อกเลสเนอร์ต้องป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กับ Undertaker และแมตช์จบลงด้วยแบบไม่มีผลแพ้ชนะ หลังจากที่กรรมการโดนลูกหลงจากการปะทะกันอย่างดุเดือดของทั้งสองคน ทำให้ความแค้นสะสมระหว่างพวกเขาค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ และในศึก SmackDown วันที่ ยี่สิบหก กันยายน Undertaker ได้เอาคืนด้วยการอัดแมตต์ฮาร์ดี้นักมวยปล้ำที่เข้ามายุ่งในแมตช์ของพวกเขา ทว่าหลังจบแมตช์บร็อกก็ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับเข็มขัดแชมป์ในมือ และฟาดใส่ Undertaker อย่างไร้ปราณี ไฟแห่งสงครามถูกจุดขึ้นมาแล้ว แต่ความแค้นยังไม่จบง่ายๆ SmackDown วันที่ สาม ตุลาคม แมตต์ฮาร์ดี้เอาชนะ Undertaker ในแมตช์ Four Count Anywhere ด้วยความช่วยเหลือจากบร็อกที่เข้ามาลอบเล่นงาน Undertaker จากนั้นเขาก็ทำในสิ่งที่ไร้มนุษยธรรม เขาใช้ถังแก๊สกระแทกมือของ Undertaker จนหัก ความโหดเหี้ยมครั้งนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าบร็อกเขาเอาจริงแล้วนะ สเตฟานีแม็กแมนผู้จัดการทั่วไปของ SmackDown จึงออกคำสั่งด่วนทำการจัดรีแมตช์ระหว่างบร็อกกับ Undertaker อีกครั้งในศึก No Mercy และคราวนี้จะไม่ใช่แมตช์ธรรมดา แต่เป็น Hell in a Cell ที่ทั้งสองจะไม่มีทางหนีได้อีกต่อไป และถ้าเนื้อเรื่องจะร้อนแรงขนาดนี้ ผมขอบอกเลยว่ามันยังไม่พอครับ SmackDown วันที่ สิบ ตุลาคม บร็อกกับพอลเฮแมนพาหญิงสาวปริศนาเข้ามาในเวที และชื่อของเธอก็คือเทรซี่ และสิ่งที่เธอพูดทำให้ทุกคนถึงกับช็อก เทรซี่กล่าวหาว่า Undertaker คบกับเธอมาแบบลับๆมาตลอด สาม เดือน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า เขาได้แต่งงานไปแล้ว แถมภรรยาของอันเดอร์เทเกอร์อย่างซาร่าก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ซะด้วย เธอกล่าวคำขอโทษต่อซาร่ากลางรายการก่อนที่จะตบหน้าอันเดอร์เทเกอร์ไปแบบเต็มๆ อันเดอร์เทเกอร์พยายามโทรเคลียร์กับซาร่า แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไป อีกทั้งบล็อกก็ยังไม่หยุดแค่นั้น เขายังโทรไปหาซาร่าด้วยน้ำเสียงกวนประสาทหยอกเย้าว่าเป็นห่วงเป็นใยในสภาพจิตใจของเธอต่างหาก แต่ถึงจะมีข่าวฉาวยังไง อันเดอร์เทเกอร์เขาก็ไม่ยอมพ่ายใจของตัวเอง เขาใช้ความโกรธและความเจ็บแค้นพุ่งเข้าใส่บร็อกเลสเนอร์ โดยเขาใช้เฝือกที่ห่อมือที่หักของเขา เป็นอาวุธชิ้นดี สุดท้ายใน SmackDown วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม อันเดอร์เทเกอร์ก็ออกมายอมรับว่าเขารู้จักเทซี่จริง แต่มันเป็นเรื่องในอดีตมาแล้ว ก่อนที่เขาจะเจอกับซาร่าซะอีก แต่เทซี่กลับยืนยันว่า พวกเขาเพิ่งอยู่ด้วยกันเมื่อ สิบ วันก่อนเอง ต่อมาทั้งบล็อกและเฮแมนพยายามกดดันให้สเตฟานีสั่งห้ามอันเดอร์เทเกอร์ใส่เฝือกเข้าปล้ำใน Hell in a Cell แต่สุดท้ายเธอก็ประกาศว่าอันเดอร์เทเกอร์จะสามารถใส่เฝือกเข้าไปปล้ำในแมตช์นี้ได้ และมันจะกลายเป็นอาวุธอันตรายที่สุดที่บล็อกจะต้องเผชิญหน้าภายในนรกที่มีกรงเหล็กล้อมรอบไว้ ดังที่ชายคนหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ที่สุสานโสเพณีว่า
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
แต่ มันเกิดขึ้นแล้วครับ WrestleMania สามสิบ วันนั้นโลกทั้งใบของเหล่าแฟนมวยปล้ำต้องหยุดหมุนชั่วขณะบร็อกเลสเนอร์คือชายผู้ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเกิดขึ้นจริง เขาเป็นคนแรกที่เอาชนะอันเดอร์เทเกอร์และยุติสถิติไร้พ่ายในศึก WrestleMania เอาไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง อย่างที่ไม่มีใครกล้าแม้จะฝันถึง เสียงระฆังที่ดังขึ้นในวันนั้นไม่ได้ดังเพื่อชัยชนะของบล็อกเท่านั้น แต่มันคือเสียงประกาศว่ายุคสมัยของ The Beast ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หนึ่งปีต่อมาในศึก Battleground สองพันสิบห้า บล็อกที่กำลังจะคว้าแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี World Heavyweight จากเซธ โรลลินแต่แล้วจู่ๆไฟก็ดับทั้งสนามมืดสนิท เสียงระฆังดัง และอันเดอร์เทเกอร์ก็โผล่กลับมาพร้อมความแค้นที่สุมอยู่เต็มหัวใจ เขาทำร้ายบล็อกอย่างไม่มีความปราณี ความดุเดือดมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะในคืนวันจันทร์ทั้งสองคนเปิดศึกกันแบบไม่สนกฎไม่สนใคร บู๊กันเละเทะจนเจ้าหน้าที่ต้องมาวิ่งกันห้ามแทบไม่ทัน และแน่นอนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะอีกต่อไป แต่มันคือศึกเพื่อศักดิ์ศรี ทั้งคู่จึงถูกประกาศให้เจอกันในศึก SummerSlam สองพันสิบห้า ใน SummerSlam คืนนั้น อันเดอร์เทเกอร์เอาชนะบล็อกได้แบบโคตรจะดราม่า เพราะแมตช์จบลงด้วยความสับสนชวนงง จู่ๆก็มีเสียงสั่นระฆังดังขึ้น ทั้งที่กรรมการไม่ได้สั่ง เหตุมันเกิดขึ้นเพราะคนที่จับเวลาเขาเห็นว่าอันเดอร์เทเกอร์ที่กำลังถูกจับใส่ท่าล็อกนั้นได้ตบพื้นยอมแพ้แล้ว เขาก็สั่นระฆังเอง แต่กรรมการไม่ได้เห็นแบบนั้น และกรรมการก็ปล่อยให้แมตช์ดำเนินต่อไป จังหวะนั้นเอง อันเดอร์เทเกอร์ฉวยโอกาสล้วงใต้เข็มขัดก่อนจะใส่ท่าล็อก Hell's Gate จนหมดสติ แต่สิ่งที่ตราตรึงใจคนดูมากที่สุดก็คือ นิ้วกลางที่บล็อกชูใส่หน้าคู่ปรับก่อนที่จะสลบไป มันคือภาพที่พูดได้ชัดเจนกว่าคำพูดใดๆ ว่านี่คือสงครามของคนที่ไม่มีใครยอมใครกันจริงๆ และสุดท้ายบทสรุปของศึกตำนานคู่นี้ ก็ถูกประกาศในศึก Hell in the Cell ในแมตช์กติกา Hell in the Cell นัดชี้ชะตาครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ เอาจริงๆนี่ผมก็พูดถึงแมตช์ Hell in the Cell ที่ Undertaker มีส่วนร่วมมาแล้วถึง สี่ ครั้ง จนบางทีทุกคนที่ฟังจนถึงตอนนี้อาจจะเริ่มงงกันแล้วว่า อันนี้พูดถึงแมตช์หรือตัว Undertaker กันแน่เนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับครับว่า เขาคือภาพจำของแมตช์นี้ไปแล้วจริงๆ งั้นในแมตช์ที่ ห้า นี้ผมจะขอจบการพูดถึงเขา ในบทสุดท้ายให้สมกับคำว่า The End of an Era
And I will.
แมตช์ที่ถูกขนานนามอย่างยิ่งใหญ่ว่า เป็นจุดจบของยุคสมัย การปะทะกันของสองตำนานแห่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Undertaker และ Triple H ในแมตช์สุดโหด Hell in the Cell ในเวทีศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบแปด ก่อนหน้านั้น หนึ่ง ปี ทั้งคู่ได้ปะทะกันมาแล้วในแมตช์ No Holds Barred ที่ศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด และแม้ว่า Undertaker จะเป็นฝ่ายคว้าชัย ด้วยการทำให้ Triple H ตบพื้นยอมแพ้ แต่ภาพที่ยังติดตาแฟนๆ มาจนถึงทุกวันนี้คือภาพที่ Undertaker ต้องถูกหามออกจากสนามด้วยเปหามเป็นครั้งแรกในอาชีพของเขา ความดุดันและความป่าเถื่อนของแมตช์นั้น มันมากพอที่จะทำให้ตำนานผู้ที่ไม่เคยล้มผู้นี้ต้องลงไปนอนนิ่งๆ ท่ามกลางเสียงอื้ออึงของคนดูในสนามจอร์เจียโดม Undertaker ได้หายหน้าไปจากสังเวียนเกือบ สิบ เดือน ก่อนจะหวนกลับมาในคืนวันจันทร์วันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันสิบสอง และทันทีที่เขาก้าวขาออกมาจากความมืดมิดตรงไปหาคู่ปรับเก่าอย่าง Triple H พร้อมกับคำท้าทายอันดังก้อง เขาไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นหลังแมตช์เมื่อปีที่แล้ว และเขาประกาศอย่างหนักแน่นว่าเขาไม่ต้องการให้ภาพในวันนั้นเป็นความทรงจำสุดท้ายของเขา เขาต้องการจะเปลี่ยนมัน และต้องการลบล้างมัน และได้ยื่นข้อเสนอให้ Triple H ได้รับโอกาสอีกครั้ง แต่เขาปฏิเสธ เขาเลือกที่จะไม่รับคำท้านั้น โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอีกต่อไป เขาเห็นว่าสถิติ สิบเก้าต่อศูนย์ ของ Undertaker มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือแบรนด์ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สามารถต่อยอดได้อีกมากมาย และเขาจะไม่ใช่คนที่ทำลายสิ่งนั้นด้วยน้ำมือของเขาเอง แต่ทุกอย่างยังไม่จบง่ายๆ เพราะในรอตอนต่อมา ชอนไมเคิลส์ ตำนานอีกหนึ่งคนและเพื่อนรักของ Triple H ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมจุดไฟให้เขาเผชิญหน้ากับโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยกระตุ้นให้เขายอมรับคำท้าแต่โดยดี แต่สุดท้าย Triple H ก็ยังไม่สนใจ จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ Undertaker กลับมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาไม่พูดปากเปล่า เขาท้าทาย Triple H ด้วยถ้อยคำที่เจ็บแสบ เขาเรียก Triple H ว่าไอ้คนขี้ขลาด พร้อมทั้งเปรียบเทียบเขากับชอนไมเคิล และนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายของ Triple H เขาลุกขึ้นมาท้าทายคืน เขาพูดอย่างเฉียบขาดว่า ถ้าแกต้องการจะจบมัน งั้นเรามาจบมันให้ถึงที่สุด และเขาก็เสนอแมตช์นี้ให้เป็นแมตช์ Hell in the Cell กรงเหล็กที่ไม่มีที่ว่างให้ใครเหลือเยื่อใย จากนั้นในวันที่ ห้า มีนาคม ชอนไมเคิลออกมาเผชิญหน้ากับเพื่อนรักอีกครั้ง เขาแสดงความเห็นว่าระหว่าง Triple H กับ Undertaker ใครคือคนที่เหนือกว่า และในตอนท้าย เขาก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ด้วยการประกาศว่าเขานี่แหละ จะเป็นกรรมการพิเศษในแมตช์นี้ แมตช์ที่ทั้ง สาม คนสามเสาหลักของวงการจะมาโคจรกันที่นรกในกรงเหล็ก เพื่อตัดสินว่าใครคือผู้ที่ยืนหยัดอยู่เหนือความพ่ายแพ้ ใครคือคนที่ยังมีแรงยืนในวันที่ทุกอย่างจบลง นี่ไม่ใช่แค่แมตช์ธรรมดา แต่มันคือบทสรุปของเรื่องราว มันคือความภาคภูมิใจของทั้ง สาม ตำนาน และที่สำคัญ มันคือคำตอบของคำถามที่โลกทั้งใบอยากรู้ว่า ยุคสมัยนี้มันจะจบลงด้วยใคร แมตช์ Hell in a Cell นั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นมีการจัดเป็นศึกใหญ่เป็นของตัวเองในปี สองพันเก้า ในนามว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Hell in a Cell ซึ่งหลังจากนั้นก็กลายเป็นรายการประจำปีที่จัดขึ้นในเดือนตุลาคม โดยรูปแบบของรายการนี้มักจะมีแมตช์ Hell in a Cell อยู่ถึง หนึ่งถึงสาม แมตช์ใน หนึ่ง คืน หรืออาจจะ หนึ่ง เลยด้วยซ้ำ และแน่นอนว่าแมตช์ Main Event จะต้องเป็น Hell in a Cell อย่างแน่นอน แต่หลังจากที่คุณพอลเลแวกหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่า Triple H ได้ก้าวขึ้นมารับตำแหน่ง Chief Content Officer ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง สิ่งหนึ่งที่เขาทำคือการลบล้างรายการพิเศษที่เอาชื่อแมตช์มาตั้งเป็นชื่อรายการออกไป และหนึ่งในนั้นก็คือ Hell in a Cell ซึ่งต้องบอกเลยว่าแฟนๆ ส่วนใหญ่พากันโล่งอกและยินดีแบบสุดใจ เพราะการมีแมตช์ Hell in a Cell เป็นของตายประจำปี มันทำให้ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ ความน่าเกรงขามของกรงเหล็กนรกนี้ค่อยๆ มลายหายไป จากแมตช์พิเศษที่เคยถูกใช้เฉพาะเวลาที่เรื่องราวมันสุดจะอดกลั้น หรือถึงจุดเดือดที่ไม่มีทางถอย กลายเป็นแค่แมตช์ที่ต้องจัดให้ครบตามคิวประจำปี แต่ตอนนี้มันกลับมามีคุณค่าอีกครั้ง กลับมาเป็นแมตช์ที่ถูกใช้เฉพาะเวลาที่มันคู่ควรจริงๆ เท่านั้น